สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ อัปเดตต่อนะคะ FC
เพราะว่าการทำงานต้องมีคนคุมนะครับ FC
นี่นะคะ โอ้โห
เลขล่าง
แอดในทำงานต้องมีคนคุม
ออกตัวไหนนะ 5
50
นี่นะคะ
โอ้ผมเห็นว่า60เนาะ
50 โอ
แอดในทำงานทั้งทีก็ต้องให้กัปตัน
้
ผมเกือบนะ
คุม
ต้องคุมครับต้องคุม
โอ้นี่นะคะก็อ่ะ
ตอนนั้นน่ะ
แอดกัปตันคุมแอดในแล้วนะคะ
อยู่ในโคนเสาหรือเปล่า
นาที
ถ้าใครจำได้เนาะ
อยู่ในโคนเสา
คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้
ตรงนี้เนาะ
ใช่
60นะเนาะ
ใช่
ไลค์กดแชร์กดติดตาม
ทางพงซูมอยู่วันนั้นนะฮะ
อะไรเหรอ
ผมซูมอยู่วันนั้นน่ะผมว่า
ไอ้เลข 50อยู่ในเสาบ้านพี่แอนวันนั้น
อันนี้ออกอะไรเหรอ
พี่ได้
มัน
รู้สึกว่าจะออก
ผมบอก60
เหรอ
50หรือ60นี่แหละ
อื
เราตั้งนานแล้วนี่หว่า
ม
สรุปมันออกอะไรพี่ผมก็ยังไม่ได้ตามใน FC นะ
ไม่รู้เลย
เออ
สีอัปเดตกันต่อเนื่องนะครับทุกท่าน
เออ
อืม
โอ้ใครมาเนาะฝั่งนู้น
เดี๋ยว
โอ้ โอ้
ต้องช่วยดันไหมพี่
ทนายอุทัยมา
ตัดมาจริงๆเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็นั่งอยู่ก็ทนายอุทัยมานะคะ
ตัดหลังเส้น
FC นู่นเดินมาทางโน้นแล้วนะคะ
ตอนนี้ทนายอุทัยก็เดินนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน อ้าว
เดินมาเยี่ยมชมนะคะบ้านน็อกดาวน์
ตอนนี้นะเราก็ เปลี่ยนเนาะ
ยูทูบเบอร์ค่ะ
ให้กัปตันดัมซิ่งนะฮะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับอยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่แล้ว
เชื่อมนะพี่น้อง
ยังบ่ได้
ก็ช่องบ่าวสอนบ้านจำปาดงเหนือนะครับเป็นช่องสำรอง
กัปตันเอาดีๆเด้อ
ล่าสุดตอนนี้งานช่างเราก็คืบหน้าไป
เป็นยังไง
เยอะนะครับ
เชื่อมบนเชื่อมล่างก็พอแล้ว
ดูกัปตัน
นี่แหละนั่นแหละ
ครับ
โอ้ไม่ใส่แว่นตาเลยนะ FC
อืม
ยอดยอด
ตาโตๆสิกัปตัน
ผมก็เชื่อมด้านบนหักอะไรเรียบร้อยเนาะ เอาไปทีละข้างนะ FC กัปตันพอแล้ว
อืม
พอแล้ว
กัปตันกลัวไม่รู้ว่า เป็นผลงาน
เอาเลยเอามัน
อืม
บวมๆไปเลยไม่ใช่บ้านเรา
โอ้ไม่ใช่บ้านเราเนาะโอ้
จะใส่แผ่น
ย
ด้านนอกเราไม่ต้องเชื่อมก็ได้
ดูเจ้าของบ้านชิลมากนะวันนี้
ใส่แผ่นมันจะติด ดูแล้ว อยู่ไหม โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านทนายเนาะ
สวัสดีค่ะ ท่านทนายนะคะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
ล่าสุดตอนนี้
สบายแล้วไหนรวย
ท่านทนายอุทัยมาเนาะ FC เนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ทนายที่มาบ้านแอนนะคะ
นี่นะคะก็ นี่นะคะทนายสวัสดีค่ะสวัสดีค่
อืม ครับผม
เป็นเกียรติมากเลย
ะนี่นะคะท่านทนายอุทัยมานะคะ
ที่ท่านทนายมาเหยียบที่บ้านได้แต่
โอ้ยบ้านสวย
อุ้ยขนลุกเลยค่ะ
เย้
โอ้เป็นสิริมงคลด้วย
จะบ่ายนี้มันห่อนนี่ครับ
แบบสวยมากเลย
เป็นจะไดเป็นจะได
ดีใจจังเลย
นี่จะได้ครับ
สบายดี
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 แล้วนี่คือจะกลับ อีกอยู่เดือนหนึ่งใช่ไหมครับ
จะกลับไม่อยู่คืนนี้แหละคืนนี้ไปนอน
เนาะ
นอนวานอน
ค่ะ
แล้วก็จะเลยกลับเลย วันนี้มาของฝากก็มีแค่ต้นอะไรนะ
อืม
ต้นภูพันเฮผมมาให้
ฮะ
อืม
สองต้น
อะไรนะ
ต้นอะไรนะคะ
ภูพันเฮ
ผู้พัน
ภูพันเ
ภูพันเฮ
เฮ
ฮ
คือ
อะไรมันคืออะไร
ต้นอะไรครับ
ภูพันเฮนี่ ถ้าเราก็ลองดูใน YouTube นะ
ค่ะ
มันกินได้ไหมฮะ
เรากดก็ไปภูพันเฮกินได้
มันมีผลไหม
นี่ไงแต่ไม่ให้กินนะ
ใน
โอ
เพราะว่า
ฮะ
้
ตัวนี้นี่
ไหน
ทนายอุทัยมีของฝาก
คือเขาต้
ภูพันเฮ
มมาแล้ว
โอ้
ตอนเราไปเขาก็ให้เรากินแล้วรู้สึกมันอร่อยนะ
อืม อ
อืม
ก็เลยว่า
ืม
ของไทยไหม
เอาไปให้ภรรยาหน่อย
อ
อ๋อค่ะ
เขาก็เลยห่อให้
ืม โอ
ได้เยอะก้ว่าเราอีก
ครับ
เนี่ย
<chuckles>
เอาไปลองให้เขากินดู
มันเป็นรูปแบบไหนครับท่าน
มัน
เป็นลูกเหมือนหมากนี่แหละ
อืม
เหมือนหมาก
เหมือนหมาก
ลูกหมาก
โอ้
ภูพัน
ก็
เหมือนหมาก
เฮ
ลองเข้าไปดูในช่อง YouTube ภูพัน
ได้ค่ะ
ภูพันเฮ
เฮเนี่ย
ภูพันเฮ
ลองไปดู
ค่ะ
มันจะอยู่ที่สกลนี่แหละ เพราะว่า
ค่ะ
ภูพัน
ชื่อมันไม่ได้ชื่ออย่างนี้
ภูพานเฮ
ครับ
ภูพ
ภู
อ๋
าน
พานภู
อภูพาน
ไม่ใช่ผู้
พาน
นึกว่าภู
พัน
ภูพานเฮ
พัน แม่มันจะไม่ถูกกันกับลุงพลนะ
ภูพานแล้วก็เฮ
โอ
น่ะ
ภู
โอ
เห็นไหม
พานแล้วกัน
้
ภูพาน้เฮ
ภูพานเฮ
ผู้พันภูพานเฮ
ใช่เขาที่เขาตั้งชื่ออย่างนี้เพราะว่า
เออ
ครับผม
เข้ามาจากบราซิลนะ
โอ
บราซิลหรือประเทศอะไรนี่แหละแถวนั้นนะ
้
บราซิล
แถวอเม
ค่ะ
หรือเปล่า
ซอน
ค่ะ
บราซิล
บราซิล
ทีนี้
ค่ะ
บราซิลหรือบราซิล
เอามาบ้านเราเขาเรียกพิษปาล์ม
พิษปาล์ม
พอชาวบ้านเอาไปปลูกเขาบอกว่าปาล์มเป็นพิษพิษปาล์มพิษปาล์มมันดูแล้วมันไม่มีคนอยากซื้อ
อืม อืม
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์แกเลยตั้งเป็นว่า เป็นภูพานนะเพราะเราบ้านเราอยู่สกล
โอ้ค่ะอ
แล้วเฮนี่
ค่ะ
ืม
คือใครปลูกก่อนคนนั้นได้เฮนะ
ก็เฮ อ
โอ๋
อ้
ก็เราว่าจะไปปลูกเยอะอยู่เพียง
อืม
ค่ะ
แต่ว่า เราเองเนี่ยเอา คือยังไงล่ะ
นี่นะคะ
จะว่าแพงก็
ทนายอุทัยมามีของดีมาฝาก
ใช่เนาะ ถ้าต้นสวยๆหน่อยก็ต้นละ800ที่ผมซื้อมานี่ต้นละ500 แต่เราซื้อจำนวน10ต้นเขาก็ลดให้380 แต่
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ที่ดีคือเราไปปลูกแล้วประมาณ 3-4 ปีมันเป็นลูก
ครับผม
เราก็ลูกมันนั่นแหละขยายพันธุ์ไปเลย
อืม
เราก็ไม่ต้องซื้อ
อืม โอ
ซื้อทีเดียวจบเลยเนาะ
แล้
้
เนาะ
วทีนี้นี่สวนผมนี่
ซื้อต้นเดียวจบเลย
ครับ
สวนผมประมาณ10 กว่าไร่เนาะผมจะทำเป็นฟาร์มสเตย์
ค่ะ
แต่
ไหนเธอเป็นอะไร
คนนี่เวลาไปเที่ยวที่ฟาร์มสเตย์ที่สวนสนุกแล้วจะมีสระว่ายน้ำอะไรเนี่ย
อืม
เขาก็อยากได้ของกลับที่นั่นจะมีมะพร้าวนี่ริมคลองเคยแนะนำให้ใจคุณไป
ผมเห็นผมตามคลิปท่านทนายอยู่
นี่มะพร้าวนี่ก็มีอยู่ประมาณ150ต้นนะเรา
ท่านทนายไปอะไรนะ
อืมค่ะ
ก็กล่าวว่าจะเอาน้ำมะพร้าวนี่แหละให้แขกกิน
อืม
อืม
ลูกละ10 บาท เนี่ย
อืม
คนที่มาตามดูลูกที่เล่นน้ำนะเพราะเราจะทำสระว่ายน้ำเด็กมีสไลเดอร์อะไรเนี่ย
ค่ะ อืม
ทีนี้ตัวภูพันเฮเองเนี่ย ถ้าเรามีรีสอร์ทใช่ไหมเขามาพัก
ค่ะ
เราก็จะเอาภูพันเฮนี่มาปรุงอาหารให้เขาดู
อืม
ก็คือตัวนี้อาจจะไม่ได้ซื้ออาจจะแถม
อืม
ความรู้
คือหมายความว่า
ความรู้เนาะ
เรามันเป็นของหวานก็ได้เป็นเครื่องแกงก็ได้เป็นของแกงก็ได้
อื
เราก็เอามาให้เขาเหมือนเขาต้อนรับเราวันนี้แหละเขาก็ยกเข้ามาเราก็กินมันก็มีน้ำชาภูพันเฮแล้วก็ตัวนี้
ม อืม
เรากินตัวนี้แล้วเหมือนเกาลัก
อืม
เหมือนเกาลักมากเลยนะนี่
โอ
ทีนี้ลูกมันโต
้
คล้ายๆเกาลัด
ยิ่งกว่าหมากอีก
อืม
ลูกหนึ่งจะได้เยอะเดี๋ยวนี้ถ้าเขาขายก็กิโลละ600 แต่เขาไม่ขาย
อืม ค่ะ
คือเขาจะซื้อเรากิโลละ600แต่เขาไม่ขายเพราะอะไรเราก็ไม่ขายใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เขาขายต้นละ800 500 กิโลนึงได้ประมาณ40ลูก ถ้าเราไปเพาะพันธุ์เองเราขายได้เท่าไหร่5 4 20ได้20,000เรื่องอะไรเราจะไปขาย700ใช่ไหมล่ะ นี่แหละ
อืม
ของเราไปปลูกเดียวนี้นี่ถ้าว่าเร็วหรือช้านี่เป็นช้านะ
อืม
ผมได้ข่าวภูมินีมาประมาณ3 ปี 4 ปีแล้ว แต่ก่อนถ้ามาทำเลยมาเอาไปเลยเนี่ยป่านนี้ออกผลผลิตแล้ว
อืม
ถ้าเราดูในอะไรนะในเว็บไซต์ Shopee อะไรเนี่ยก็อันตรายหน่อยก็
ค่ะ อืม
คือคนเขาซื้อไปเยอะแล้วเวลาเขาขายก็อาจจะขายเม็ดละ200เม็ดละ 150ก็คือเขาเพาะเกิดมายาวขนาดนี้เขาก็ส่งขาย
ค่ะ อืม
ถ้าเราไปว่าเราซื้อมาต้นละ400 500มันแพง ออกแค่ครั้งเดียวเรากำไรแล้วหลังจากนั้นมันอยู่อีก70
อืม อืม
ปี
โอ้โฮ
ถามว่าเนี่ย กำลังถ้ามาไม่เจอไม่ดีเนาะถ้าเราทำรีสอร์ทคนมาเที่ยวเราก็เป็นอาหารเราทำร้านอาหารเขาก็มาทาน
อืม
นี่เขาทอดแบบทอดมาก็มี นี่แบบอ้าวนี่แบบนี้ก็อร่อยอยู่แบบทอดนี่เขาก็ให้มา
โอ้กระเป๋าโดเรมอน
ท่านทนายคะขออนุญาตถามนะคะว่า
แบบนี้เลยนะ FC
ค่ะอ๋
เห็นไหม
ต้นที่เอา
อ
มันเหมือนมัน
มาปลูกนี่มันมีตัวผู้กับตัวเมีย
นี่ค่ะมันเหมือนมันทอดสีเหลือง
ไม่เหมือนอินทผลัมอินทผลัมมีผู้เมีย
เหมือนอินทผลัม อืม อันนี้ไม่มี
แล้วก็
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อินทผลัมนี่จะแพ้ด้วง
อืม
คือด้วงเนี่ยอาจจะทำให้เราเจ๊งไปเลย คือถ้าเราดูด้วงไม่ได้ด้วงแรดเจาะ
เจาะ อืม
มันจะด้วงมะพร้าวเจาะตามต้นนั้นเสร็จ ต้นละแสนก็หมดเลยตาย
อืม
นะเหมือนในบอกไว้ใช่ไหมต้นหญ้าตายเยอะเลย
อืม
แต่ตัวนี้ด้วงไม่กิน ไม่กิน
อืม
เนี่ย ไม่ต้องผสมพันธุ์ตัวนี้เหมือนหมากเลยมันออกลูกเอง
ค่ะ โอ
แล้วก็กันยุงด้วยกันยุงคืออะไรดอกมันที่เป็นเกสรลงมานี่สวนเขานี่ขนาดชื้นๆนะไม่มียุงเลยนะ
้
มันกันยุงได้ตัวนี้แหละทำไมผมถึงจะเอาไป ก็อาจจะเป็นว่าเรามีเงินน้อยเนาะเที่ยวนี้ซื้อก็ 3,000 กว่าบาทมารอบหน้าผมจะมาที่นี่2 เดือนครั้งก็จะแวะซื้อ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมค่ะ
คือเอาไปทอยปลูกตามพื้นที่เรา
อืม
ถ้ากันยุงได้สบายนี่คนมาเที่ยวอะไรมันก็สบายนะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนของเรานี่ถ้าเราใส่ไว้นี่ถ้าเราไม่คิดที่จะเอาต้นมันมาขายหรอกอะไรขายหรอก มันไม่ถึงเวลาเราคิดไม่ออกถ้าถึงเวลานี่คนขอซื้อเราก็ต้องเอามาเพาะขายอยู่ดีใช่ไหม แต่นี่มันก็จะกันยุงให้เรา เนี่ย
อืม
ถามว่าดีไหมภูมิเน ก็ดีนะผมว่าราคามันถูกนะ ถ้าอินทผลัมที่ผมซื้อมาให้ครั้งก่อนต้นละ
อืม ค่ะ
2,600 สองต้นนะ5,200 วันนี้เอามาให้สองต้นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อื
อืม
เท่าไหร่นะ
ม <laughs>
760
ค่ะ
760 คือซื้อเยอะอยู่เดี๋ยวไม่ให้
ค่ะ
ค่ะนะคะก็
เยอะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ทนายเนาะที่
ซื้อมา 10 ก็
ค่ะ
แวะเวียนเข้ามานะคะ
เลยเอาไปปลูกบ้าน
ค่ะท่านทนายคะถ้าเกิดว่ามีแบบ FC สนใจจะสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ
เยี่ยมชมนะคะมาให้กำลังใจ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะ FC เนาะ
ก็อยู่ใน YouTube เขาก็ส่งอยู่นะ
อ๋อค่ะ
ก็สั่งซื้อใน YouTube นั่นแหละเขามี
ค่ะค่ะ
ช่องนี้มีเยอะแยะเลย
อืมภูพานเฮนะคะ
มันมี ก็ลองดูนะ
ค่ะ
เข้าไปดูเอา
อืม เนี่ยนะคะท่านทนายนะคะก็มีของดีมาฝากนะคะแล้วก็ <laughs>
โอเค 8 นาทีหรือยัง ยังเลย นะ
โอ้นี่นะคะก็
จะถามเรื่องอะไรไหม
แอนนะฮะ
เสร็จ
ท่านทนายนะคะอุทัยมานะคะ ก็ได้นำภูพานเฮนะคะ
ค่ะนี่ก็ถามยังไม่ออก
มาฝากด้วยนะคะ
ก็
ก็จะดีมากเลยนะคะ FC
เป้าหมายก็คือผมจะมานี่
นี่นะคะ นี่นะคะ
2 เดือนต่อครั้ง
นี่นะคะ ก็ท่านทนายแจ้งแล้วนะคะ
2 เดือนต่อครั้งเพราะว่า
2 เดือนก็จะมาครั้งนะคะ
เราก็มาดูฟาร์ม ทุกเดือน มา2 เดือนเนี่ยก็จะเอาต้นไม้มาให้ เดือนจะพยายามเอาต้นไม้ที่มีราคาหน่อย
นี่นะคะก็
มันก็มีโกโก้บราซิลนะ
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับ
จะ ลองซื้อมาให้
ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โกโก้บราซิลแต่มันต้องเข้าเครื่องจักร
สวัสดีค่ะ